สวัสดี วันนี้เรามีปริศนาสนุกๆมาเล่นกัน เราขอให้ เอ ไอ แต่งภาพของคนที่มีชื่อเสียงที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้วให้ดูทันสมัยขึ้น ฉันจะโชว์ภาพให้คุณดู และคุณก็ต้องทายว่าเขาคือใคร น่าสนุกใช่ไหมล่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย และอย่าลืมจดคะแนนของคุณไว้ด้วยนะ เริ่มต้นง่ายๆ คุณจำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า นี่คือนโปเลียนโบนาปาร์ต ผู้นำกองทัพชื่อดัง ชาวฝรั่งเศส หลายคนอาจรู้จักเขา เพราะว่าเขาตัวเตี้ย แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถือว่าไม่เตี้ยมากนะ และคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นคนโรแมนติกมากๆเลย ตอนอายุ ยี่สิบหก เขาเขียนนิยายรักสั้นๆด้วย เอาล่ะ ผู้หญิงที่มีชื่อเสียงคนนี้ คุณรู้ไหมว่าเธอเป็นใครแน่นอน เธอคือฟรีดา คาโล จิตรกรชื่อดังชาวเม็กซิกัน ในช่วงชีวิต เธอประสบอุบัติเหตุและต้องนอนติดเตียงเป็นเวลานาน นั่นเป็นช่วงที่เธอเริ่มวาดภาพตัวเอง โดยมองตัวเองในกระจก ในช่วงชีวิตที่สั้นของเธอ เธอวาดภาพมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ภาพ และมากกว่าหนึ่งในสามเป็นภาพ portrait ของตัวเธอเอง ต่อไปคือคนนี้ คุณทายได้ไหมนี่คือ วอล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท นักแต่งเพลงชื่อดังชาวออสเตรีย ที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ชื่อจริงของเขา ชื่อเต็มของเขาจริงๆเนี่ยอ่านยากมาก ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมเขาย่อชื่อให้สั้นลง เขาแต่งเพลงแรกเมื่ออายุแค่สี่หรือห้าขวบ ที่มาอาจแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็อายุน้อยมาก โอเค คนต่อไปคือสาวน้อยคนนี้ ฉันรู้ว่าคุณจำเธอได้ เธอเป็นใครนี่คือแอนแฟรงค์ เธอได้รับสมุดบันทึกที่กลายมาเป็นไดอารี่อันโด่งดังในวันเกิดอายุครบ สิบสาม ปี และไดอารี่เล่มนี้ยังมี สอง เวอร์ชัน เวอร์ชัน A คือเวอร์ชันดั้งเดิม และเวอร์ชัน B คือเวอร์ชันที่เขียนขึ้นใหม่เพื่อเตรียมตีพิมพ์ ลองดูภาพที่แต่งขึ้นมาใหม่นี้ ชายคนนี้มีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว คุณคิดว่าคุณจำเขาได้ไหม ฉันใบ้ให้คุณไปนิดนึงแล้ว ใช่ เขาคืออริสโตเติล นักปรัชญาชื่อดังที่อยู่ในกรีกโบราณ เขาเป็นผู้ก่อตั้งวิชาสัตววิทยา และเขามีส่วนสนับสนุนที่สำคัญต่อสาขาวิชาอื่นๆในอดีต ผู้คนเรียกเขาว่าชายผู้รู้ทุกสิ่ง นี่คืออีกภาพสำหรับคุณ และมีเวลาคิดอีก สองถึงสาม วินาที คุณจำคนในรูปได้ไหม นี่คือคาร์ล มาร์กซ์ นักปรัชญาชาวเยอรมันในศตวรรษที่ สิบเก้า แม้แนวคิดของเขาจะมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางจนถึงทุกวันนี้ แต่มาร์กซ์กลับต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากตลอดชีวิตของเขา ถึงขนาดต้องใช้ชื่อปลอมเพื่อหลบเจ้าหนี้ เขาเป็นนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่ง แต่มีคนแค่ สิบเอ็ด คนที่ไปงานศพของเขา คนดังอีกคนที่ควรลองทายดู เขามีส่วนสนับสนุนที่สำคัญต่อวิทยาศาสตร์ คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครและอยู่ในสาขาใด ถ้าคุณตั้งใจเรียน คุณคงจำไอแซค นิวตันได้ เขาเป็นนักฟิสิกส์ นักคณิตศาสตร์ และนักดาราศาสตร์ ใช่แล้ว เขาคือคนที่แอปเปิลตกลงมาใส่หัวไง จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ถูกแอปเปิลตกใส่ แต่เขาสังเกตเห็นว่าแอปเปิลตกลงมา และได้พัฒนาทฤษฎีแรงโน้มถ่วงอันโด่งดังของเขาขึ้นมา นิวตันไม่เคยแต่งงาน แต่เขาอาจมีน้องหมาที่รักมาก ชื่อไดมอนด์ แล้วสุภาพบุรุษท่านนี้ล่ะ คุณจำเขาได้หรือเปล่า เขาคืออาร์เธอร์ โคนัน ดอย ผู้แต่งเรื่องเชอร์ล็อก โฮมส์ แต่คุณรู้ไหมว่านี่ไม่ใช่เรื่องเดียวที่เขาได้รับการยกย่อง ดูเหมือนเขาจะเขียนหนังสือชื่อ The Lost World ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้หนังเรื่อง Jurassic Park เขายังเชื่อในนางฟ้า หลงใหลในความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสมาชิกกลุ่มสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติที่เรียกว่า Ghost Club ร่วมกับชาลส์ ดิกเกนส์ แล้วบุคคลประวัติศาสตร์ในแบบโมเดิร์นนี้ล่ะ คุณรู้จักไหม?
นั่นก็คือโกโก้ชาแนล เธอต้องอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ได้เรียนรู้การเย็บผ้าที่นั่น และเริ่มต้นจากการออกแบบหมวก เธอเป็นผู้ริเริ่มกางเกงสำหรับผู้หญิง และออกแบบชุดสูทสำหรับผู้หญิงคนแรก ฉันคิดว่าคุณน่าจะรู้จักผู้ชายคนนี้นะ ตอนนี้คุณต้องจำเขาให้ได้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาคือใคร เขาคือมาร์ค ทเวน นักเขียนชื่อดัง เขาสร้างฐานะจากนวนิยายที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาสองเรื่อง Adventures of Tom Sawyer และ Adventures of Huckleberry Finn แต่เขาเป็นนักธุรกิจที่ยากจน เขาลงทุนผิดพลาดหลายครั้งและเสียเงินไป สองแสน ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินที่สูงมากเมื่อดูจากครอบครัวทั่วไป ที่มีรายได้ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ในเวลานั้น แต่เขาปฏิเสธการลงทุนในสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล ซึ่งก็คือโทรศัพท์ เราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาด เรามีนักวิทยาศาสตร์อีกคนในภาพนี้ล่ะ คุณจำเขาได้ไหม? เขาเป็นนักประดิษฐ์และวิศวกรไฟฟ้าชื่อดัง นิโคลาเทสลา เขาเกิดในช่วงพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรง และเขายังเป็นเพื่อนสนิทกับมาร์ค ทเวน ทั้งสองสนิทกันจากการถ่ายภาพ และมักจะพบกันบ่อยครั้ง แม้จะอยู่คนละทวีป ทั้งสองคนมักจะไปเจอกันที่ห้องทดลองของเทสลา ต่อไปคือภาพของผู้หญิงคนนี้ ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ก็คงคล้ายๆแบบนี้ แต่เธอเป็นใครและเธอมีชีวิตอยู่ในช่วงไหน นี่คือพระราชินีวิกตอเรียที่ปกครองอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า แม้พระองค์จะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นรัชทายาทโดยตรง แต่ก็ได้รับการเลี้ยงดูด้วยระเบียบวินัยที่เคร่งครัด เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเป็นราชินี ในกรณีที่เกิดเรื่องขึ้นกับผู้ที่อยู่ในลำดับก่อนหน้า พระองค์ได้รับการศึกษามามากมาย อยู่ภายใต้การดูแลตลอดเวลา ถึงขนาดต้องแบ่งห้องนอนกับแม่ ตอนนี้คุณคิดว่าคนในภาพนี้คือใคร ใบ้ให้นิดนึง เขามีชีวิตอยู่เมื่อนานมากแล้ว นี่คือโฮเมอร์ กวีชาวกรีกคนดัง เขามีชื่อเสียงจากผลงานเรื่องอีเลียดและโอเดสซี ไม่ค่อยมีใครรู้จักเขามากนัก นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าเขาเกิดในคริสตศตวรรษใด อาจประมาณ สิบสองถึงแปด ปีก่อนคริสตกาล สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเขาส่วนใหญ่มาจากบทกวีของเขาเอง เชื่อกันว่าบางส่วนเป็นประวัติของเขา เขากล่าวถึงกวีตาบอดในโอเดสซี ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าโฮเมอร์ก็ตาบอดเหมือนกัน นี่คือบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์คนต่อไป คุณว่าเขาเป็นใคร นี่คือวิลเลียมเชคสเปียร์ ผู้เขียนโรมิโอและจูเลียต แฮมเล็ต และวรรณกรรมชื่อดังอื่นๆ เขาเป็นลูกชายของช่างทำถุงมือและมีพี่น้องอีกเจ็ดคน เขาเขียนบทละครอย่างน้อย สามสิบเจ็ด เรื่อง แต่เขาไม่ได้เป็นนักเขียนเท่านั้น เขายังเป็นนักแสดงด้วย จากที่รู้กัน เขารับบทเป็นผีในเรื่องแฮมเล็ตด้วย คนต่อไปคือผู้หญิงคนนี้ ใบ้ให้นิดนึง เธอเป็นคนจากโลกวรรณกรรม ตอนนี้คุณเดาได้หรือยัง นี่คือเอมิลี่ บรอนเต้ หนึ่งในพี่น้องตระกูลบรอนเต้ที่มีชื่อเสียง เธอเขียนบทกวีไว้หลายบท แต่มีนวนิยายเพียงเรื่องเดียวคือ Wuthering Heights เอมิลี่เป็นคนที่ขี้อายที่สุด และสนิทกับแอนน้องสาวของเธอมาก โอเค คุณรู้ไหมว่านี่ใคร คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักสำรวจชาวอิตาเลียน เชื่อกันว่าเขาคือผู้ค้นพบอเมริกา แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะ ในการเดินทางสู่โลกใหม่ เขาเป็นคนแรกที่มองเห็นหมู่เกาะบาฮามาส และเกาะฮิสปานิโอลา ที่ปัจจุบันแยกออกเป็นเฮติและโดมินิกัน จากที่นั่นเขาเดินทางไปทางใต้ และไม่เคยไปถึงดินแดนที่ปัจจุบันคือสหรัฐอเมริกาเลย โอเค เหลืออีกไม่กี่คนละ ต่อไปคือผู้ชายคนนี้ ฉันใบ้ให้นิดนึง เขาคือนักเขียนที่มีชื่อเสียง และฉันมั่นใจพอสมควรเลยว่าคุณน่าจะต้องเคยอ่านงานที่ดังที่สุดของเขามาแล้ว เขาคือใคร นี่คือลุยส์ แคโรล ผู้แต่งเรื่อง Alice in Wonderland เขาไม่ได้เป็นนักเขียนที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังเป็นนักคณิตศาสตร์ที่โดดเด่นอีกด้วย เขาสอนคณิตศาสตร์และตีพิมพ์หนังสือคณิตศาสตร์หลายเล่ม ภายใต้ชื่อตอนเกิดของเขา ชาลส์ ลุดวิก ดอตสัน แม้แต่ในเรื่อง Alice in Wonderland ก็มีบทเรียนและการอ้างอิงทางคณิตศาสตร์มากมาย คนต่อไปของเราคือผู้หญิงคนนี้ คุณพอจะเดาได้ไหม แมรี่ วอลสโตนคราฟต์ นักรณรงค์เพื่อสิทธิสตรี ผู้เรียกร้องสิทธิการศึกษาเท่าเทียมระหว่างชายและหญิง นี่คือคนสุดท้ายของวันนี้ คุณรู้ไหมว่าเธอคือใคร นี่คือเอดิธ โคแวน นักรณรงค์เพื่อสิทธิสตรีอีกคน เธอเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกรัฐสภาออสเตรเลีย